การเรียน The New You นะคะ จากโค้ชโอปป้าอีสานนะคะ หลังจากที่ได้เรียนนะคะ ก็ มีความรู้สึกว่า ความคิดเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็พฤติกรรมก็เปลี่ยนไปด้วย นะคะ เหมือนเป็นส่วนหนึ่งของเราแล้วค่ะ คือเรามีเวลาว่างจากการทำงานเราก็อยากทำตรงนี้นะคะ เพราะว่า มันทำให้เราเนี่ย เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตนะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตยังไง คือ จากที่เราไม่เคยจัดการกับเวลาได้นะคะใน1วัน 24 ชั่วโมง เมื่อก่อนเราจะไม่มีเวลาว่างเลย ไม่มีเวลาที่จะ มาทำ เรามีแต่บอกตัวเองว่า เรียนไม่ได้หรอกไม่มีเวลา แล้วก็เรียนไม่ได้หรอก มันยากเกินไป แก่เกินไป ก็จะตอบตัวเองอยู่แบบนี้นะคะ แต่พอได้เรียนตรงนี้นะคะ ก็ได้เรียน เสร็จก็ลงมือทำ เรียนเสร็จก็ลงมือทำ จน ทำให้พฤติกรรมเราเปลี่ยนนะคะ จากที่ เราไม่มีเวลาเลย เราก็จัดการกับเวลาได้นะคะ ในหนึ่งวัน เราสามารถที่จะทำงานเป็นชิ้นๆแล้วสำเร็จนะคะ เพราะว่าเรา เรียนรู้แล้วก็ลงมือทำเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แล้วสิ่งที่เราเรียนไม่ใช่ว่าเราเรียนแค่เรารู้คนเดียวนะคะ ตัวแม่นกเองเนี่ยก็ได้ไปสอนลูกนะคะ หรือว่าคนรอบๆข้าง หรือว่าคนในครอบครัว ก็ได้ไปสอนเขาค่ะ ว่าเขา มีสิ่งที่ดีๆในตัวอยู่แล้ว ก็ให้เอาออกมาทำให้เอาออกมาลงมือทำจากที่เขาจิตตกเรื่องเรียนนะคะ ลูกสาว จิตตกเรื่องเรียน เครียดนะคะเราก็เลยบอกเขาว่า หนูมีเรื่องเครียดอะไรนะ อย่าไปโฟกัสตรงนั้น โฟกัสตรงที่ว่า หนูเรียนอะไร หนูต้องศึกษาเพิ่มเติมอะไร เท่านั้น นะคะ ก็ดีค่ะ แบบ เวลาแต่ละวินาทีนะก็เลยเราใช้อย่างคุ้มค่าจริงๆ อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้นะคะ อย่าคิดว่าตัวเองแก่นะคะ